วิชาคอสเพลย์วิชาที่ สิบห้า ปีที่แล้วไม่มีใครนึกภาพออกว่างานอดิเรกของคนกลุ่มหนึ่งจะกลายเป็นวิชาที่เปิดสอนในระดับมหาวิทยาลัย วิชาคอสเพลย์คืออะไร วันนี้ตานพริศจะพาทุกคนไปหาคำตอบกันในรายการ Brickinfo What is ก่อนอื่นผมขอรบกวนเวลาดูคอนเทนต์ของทุกๆคนสักครู่หนึ่งนะครับ แนะนำรายการใหม่รายการนี้ชื่อ Brickinfo What is ครับ เป็นรายการที่จะพาทุกคนไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ ว่ามันคืออะไร แน่นอนครับว่าทุกคอนเทนต์ของเรามีต้นทุน เพราะฉะนั้นฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ถ้าหากชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ รวมถึงคอมเมนต์เข้ามาได้ว่าอยากเรียนรู้เรื่องราวอะไร อยากที่จะให้เราปรับปรุงเรื่องอะไรก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ถ้าหากคอนเทนต์ของเราถูกใจคุณ วันหนึ่งเรามีผู้สนับสนุนใจดี เราก็จะสามารถทำคอนเทนต์ดีๆเหล่านี้ออกมาให้คุณได้รับชมได้ต่อไปเรื่อยๆ และแน่นอนครับว่าถ้าหากช่วงไหนเป็นช่วงเวลาของผู้สนับสนุนใจดี เราจะมีแถบสีเหลืองด้านล่างเอาไว้ให้ทุกคนรู้ว่านี่คือเรื่องราวของผู้สนับสนุนของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นช่วงนี้เรากลับไปหาคำตอบกันครับว่าวิชาคอสเพลย์คืออะไร ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักวิชาคอสเพลย์ครับ เรามาทำความรู้จักคำว่าคอสเพลย์กันก่อน ว่าจริงๆแล้วมันแปลว่าอะไร สำหรับคำว่าคอสเพลย์ครับ คือการรวมกันระหว่างสองคำ คือคำว่า costume ที่แปลว่าชุด และคำว่า play ที่แปลว่าเล่น ซึ่งถ้าหากแปลตรงตัวนะครับ มันคือการเล่นและแต่งตัวเป็นตัวละครที่เราชื่นชอบ ซึ่งสามารถใช้ได้กับตัวละครที่มาจากเกม การ์ตูน และภาพยนตร์ โดยคนที่แต่งตัวคอสเพลย์ครับ เราจะเรียกว่าคอสเพลเยอร์หรือที่เรียกติดปากกันว่า layer นั่นเอง ซึ่งถ้าหากย้อนประวัติศาสตร์กลับไปถึงรากเหง้าของวัฒนธรรมนี้ ต้องลากยาวกลับไปถึงปีคศหนึ่งเก้าสามเก้า ในงาน World Science Fiction Convention ครั้งที่หนึ่ง หรืองาน Worldcon ณ กรุงนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ที่ตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่เรียกคอสเพลย์นะครับ เขาเรียกว่าการแต่งตัวเลียนแบบตัวละครสมมุติ สำหรับประเทศไทยเองเนี่ยครั้งแรกที่มีการจัดงานประกวดคอสเพลย์ขึ้น คืองานมหกรรมช่องเก้าการ์ตูนส่งท้ายปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า รับปีใหม่ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ซึ่งงานนั้นมีการเปิดประกวดการแต่งกายตัวการ์ตูน โดยมีเด็กๆเข้าประกวดเป็นจำนวนมาก แต่ยุคนั้นประเทศไทยยังไม่ได้มีการเรียกการแต่งกายแบบนี้ว่าการคอสเพลย์โดยยุคนั้นใช้เพียงแค่คำว่าการประกวดการแต่งกายเท่านั้น แต่สำหรับผมเองเนี่ย ผมรู้จักคำนี้ในปี สองพันสิบ ครับ ย้อนกลับไปตอนนั้นเนี่ยผมอายุประมาณสัก สิบสี่ สิบห้า เนาะ แล้วผมเองเนี่ยก็ได้เข้ามาสู่วงการคอสเพลย์ครับ ยุคนั้นเป็นยุคที่คอสเพลเยอร์รุ่นบุกเบิกเพิ่งผ่านรายการทีวีรายการหนึ่งที่บอกว่าสังคมนี้คือสังคมที่มอมเมาเยาวชนยุคนั้นเป็นยุคที่สังคมมองว่าการแต่งตัวแบบนี้คือคนบ้าหรือแม้กระทั่งเป็นเด็กติดการ์ตูนก็ตาม จนกระทั่งเวลาผ่านไปครับสังคมเริ่มให้การยอมรับมากขึ้น ผมเองได้รู้จักเพื่อนๆมากมายจากสังคมนี้ และก็เพิ่งได้ประสบพบเจอกับคำที่บอกว่ารู้จักใครสักคนหนึ่งมานานเป็นสิบปี แล้ววันนี้ยังคงเป็นเพื่อนกันอยู่ ซึ่งโลกคอสเพลย์เองก็ได้สอนเรื่องราวต่างๆ มากมายจนกลายมาเป็นผมในวันนี้ ด้านหลังผมที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับ นั่นก็คือหมวกของทหารโคลนกัปตันเร็กซ์จากเรื่อง Star Wars The Clone War ซึ่งผมเองเนี่ยก็ได้เรียนรู้แล้วก็สร้างมันขึ้นมาเองกับคุณพ่อนะครับด้วยเครื่องปริ้น ทรี ดี ซึ่งปัจจุบันครับการคอสเพลย์ไม่ได้ถูกจำกัดแค่เฉพาะเป็นงานอดิเรกอีกต่อไปครับ หลายๆคนได้เป็นคอสเพลเยอร์มืออาชีพ ไปแข่งเอารางวัลระดับโลกมาแล้ว และหลายๆคนก็ได้เป็นช่างรับตัดชุดทำเป็นอาชีพที่หาเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้ หลายๆคนได้เป็นช่างทำ prop และหลายๆคนก็ได้ทำธุรกิจปล่อยเช่าชุดคอสเพลย์ ซึ่งถ้าหากคุยในแง่การตลาดนะครับ การคอสเพลย์นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้สินค้าและบริการต่างๆ มีสีสันมากยิ่งขึ้น
ครับ สวัสดีครับผมชื่อลักษิธากุลนิลกธนาสิทธิ์ครับเป็นอาจารย์ประจำคลาสวิชาคอสเพลย์ครับผม
ค่ะชื่อนางสาวสุธาสินีศรีไวยนะคะ ชื่อเล่นชื่อเอิญ ตอนนี้รับผิดชอบเป็นเอ่ออาจารย์สอน set วิกของวิชาทำชุดคอสเพลย์ค่ะ
นี่คืออาจารย์ประจำภาควิชาการออกแบบเครื่องแต่งกายและคอสเพลย์หรือวิชา Costume and Cosplay Design คณะ Digital Art มหาวิทยาลัยรังสิต วิชาที่สอนทำชุด ทำ prop และทำแม่แบบจากโมเดล สาม มิติ รวมถึงสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนรุ่นใหม่สามารถต่อยอดไปสู่อาชีพที่รักได้ในอนาคต
จุดประสงค์เนี่ยของวิชานี้คือให้ตัวผู้เรียนเนี่ยได้มีประสบการณ์ในการทำงานฝีมือด้วยตัวเองครับผมเราอยากให้เขาได้ทดลองทำในสิ่งที่แบบอาจจะมีเวลาได้ทำน้อยแต่พอมันเป็นวิชาเนี่ยมันทำให้เขาแบบได้จับงานจริงๆแล้วได้อยู่กับคนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับการทำพวกนี้มากกว่าครับผมที่ผมคาดหวังที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นประสบการณ์ในการทำงานออกอีเวนต์แล้วก็ฝีมือในการทำพ็อปเพื่อที่จะแบบว่าเอาไปขายหรือแบบว่ามีความสามารถในการที่จะไปเปิดร้านที่มันเกี่ยวข้องกับสายอาชีพของคอสเพลย์ได้อะไรพวกนี้ครับ
อย่างของวันนี้ก็คือข้างหลังเนี่ยก็จะทำเป็นแบบเบื้องต้นก่อนของการทำ prop แล้วหลังจากนั้นก็จะต่อยอดเป็นการทำ prop จากโฟมยาง แล้วก็จะมีอีกห้องนึงที่สอนอยู่อะค่ะ ก็คือเป็นการทำ pattern จากโมเดล ทรี ดี แล้วหลังจากนั้นเราค่อยปริ้นแล้วก็มาทำเป็นชิ้นงานจริงค่ะ ความคาดหวังถ้าเป็นของหนูเองอะค่ะ หนูคาดหวังให้แค่แบบเขาเข้าใจว่าอะการเลือกวัสดุอะต้องเลือกยังไง การทำชุดประมาณไหน เพราะว่าจากสมัยที่เราทำอะมันไม่เคยมีใครมาบอกเราว่าชิ้นนี้ทำอย่างนี้ไม่ดีนะ แบบอาจจะมีบางคนที่แบบติดกาวผิดประเภทหรืออะไรอย่างเงี้ย พอมันมีวิชานี้ขึ้นมาค่ะ มันทำให้เราเลือก material การทำงานได้ง่ายขึ้น เข้าใจว่าอ่ะพื้นฐานมันควรจะทำมาจากอะไรก่อนอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เอาไป adapt ใช้กับชิ้นงานต่างๆได้ง่ายขึ้นนะคะ
มันมันสำคัญที่สุดคือการได้ลงมือครับผมเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยงานมันไม่เสร็จเพราะว่าเราเอาแต่คิดครับพอเราจมอยู่ในความคิดนานๆเนี่ยงานก็ไม่เคยออกมาสักทีถ้าไปเร่งเอาตอนงาน final อะไรเงี้ยมันก็ลวกๆอ่ะมันก็แบบสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรจากการทำตรงนั้นอยู่ดีฮะเพราะฉะนั้นการที่แบบได้ค่อยๆทำได้ลองผิดพลาดเนี่ยมันสำคัญมากกับการเติบโตและเรียนรู้ครับผม
ซึ่งจริงๆ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ การคอสเพลย์หรือแต่งตัวเป็นตัวการ์ตูนแบบนี้เนี่ยนับว่าเป็นเรื่องที่แปลกตาสำหรับคนยุคนั้น ช่วงนั้นเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองเลยนะว่าโอ๊ยนี่บ้าหรือเปล่าโตขนาดนี้แล้ว ซึ่งผมและอาจารย์เองก็เคยผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นมาแล้ว
ถ้าพูดถึงเมื่อก่อนก็คอสเพลย์เนี่ยเขาจะตีวงแคบมากเลย แล้วอย่างแย่ๆเลยก็คือมองว่าคอสเพลย์เป็นเรื่องบนเตียงอะไรขนาดนั้นเลยก็มีอะไรเงี้ยเขาเรียกตัวประหลาดยุคนั้นนะแบบพวกคนแปลกอะไรเงี้ยหัวเขียวๆเดินขึ้นรถบัสอะไรเงี้ยโอ้โหยุคนั้น แต่ก็ถือว่าฝ่าฟันจากวันนั้นมาได้ไกลจนมันกลายเป็นแบบเรื่องปกติไปแล้วอะไรเงี้ยก็ทุกวันนี้พอมันได้ออกมาสู่แสงออกมาสู่ผู้คนอะไรเงี้ยคอสเพลเยอร์ไม่ใช่เรื่องแปลกอีกแล้วอะไรครับแล้วมันกลายเป็นเรื่องที่สามารถเลี้ยงอาชีพได้เติบโตได้อะไรเงี้ยมันเป็นแบบว่าถือว่าเติบโตมากๆเลยครับผม
ถ้าเทียบกันอะรู้สึกว่าช่วงประมาณ สองพันสิบสาม สิบสี่อะ แค่เราจะแต่งตัวละครแบบชุดนักเรียนญี่ปุ่นอะกระโปรงอะ เลยจากเข่าขึ้นมาเนี่ยคุณโดนมองแล้วนะคุณโดนมองแล้วนะคุณแต่งอะไรทำไมกระโปรงสั้นจังแต่เดี๋ยวนี้มันเหมือนแบบพออาจจะเพราะว่าการตลาดมันเปิดค้าแบบตลาดชุดพีตลาดนั่นนี่นั่นมันเข้าถึงได้ง่ายขึ้นคนแต่งมันก็เลยมากขึ้นสังคมก็เลยเห็นบ่อยขึ้นแล้วก็เหมือนแบบค่อยๆชินแล้วก็ปรับตัวกับมันได้ไปแบบมากขึ้นกว่าแต่ก่อนเนี่ยค่ะพอมาอยู่ตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าเราได้เห็นมุมมองใหม่ๆของเด็กๆด้วยอะค่ะต่อชิ้นงานหนึ่งอะเรามองแบบหนึ่งแต่เด็กเขาอะมองอีกอย่างหนึ่งแล้วก็เออว่ะมันมีมุมมองแบบนี้ด้วยเนาะเออมันสามารถเอาไปปรับใช้กับอย่างอื่นได้ด้วยแล้วพอแบบมันเป็นความชอบอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น passion มันก็ผลักดันไปต่อได้เรื่อยๆอะค่ะเพราะว่าอย่างบางคนนอกจากแค่แบบ ทำชิ้นงานที่แบบว่าวาดรูปอย่างเงี้ยแล้วเขาเอามาทำเป็นมาสคอตในวิชาเนี้ยเป็นชุดออกมาเต็มๆเป็นชุดแบบตัวใหญ่ๆเลยมาสคอตหัวโตๆเบ้อเริ่มเลยจบจากคลาสนี้ไปอ่ะเขาไปทำเป็น figure ต่อ เขาไปทำ figure ตัวละครที่เขาเคยทำชุดนั้นต่อค่ะก็รู้สึกว่าเออว่ะมันเหมือนของพวกเนี้ยมันอยู่ด้วยในการเติม passion ไปเรื่อยๆจริงๆ
มันเป็นงานอดิเรกที่ทำให้ผมรู้สึกว่าใช้เวลาแล้วไม่รู้สึกว่าเสียเวลา มันทำให้ชีวิตผมรู้สึกว่าเออมันคุ้มค่าที่ได้ทำเรื่องเล่นๆให้กลายเป็นเรื่องที่แบบเรารู้สึก enjoy กับมันแล้วเราไม่เสียดายกับเวลาที่นึกก่อนไปแล้วไม่น่าทำเลยอะไรเงี้ยครับ
ย้อนกลับมาปัจจุบันครับการคอสเพลย์นับว่าเป็นเรื่องที่สังคมให้การยอมรับมากยิ่งขึ้น เราสามารถที่จะแต่งตัวไปตามงานคอสเพลย์ต่างๆ และงานเองก็สามารถจัดในห้างดังๆใจกลางกรุงหลากหลายห้างได้ วันนี้ครับนับว่าเป็นเรื่องที่ดีที่การคอสเพลย์นี้ถูกต่อยอดเข้ามาสู่รั้วการศึกษาครับและจะสามารถทำให้เด็กๆเหล่านี้ได้รับการเปิดมุมมองใหม่ๆจากผู้ใหญ่อย่างเราๆแล้วก็ทำให้กลายเป็นสิ่งที่สามารถสร้างรายได้แล้วก็หล่อเลี้ยงพวกเขาในอนาคตได้นั่นเอง ถ้าหากคุณชอบคอนเทนต์ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วถ้าหากคุณมีเรื่องราวไหนอยากให้เราไปทำคอนเทนต์ก็สามารถแชทมาบอกกันได้เลยนะครับเพราะที่ Brickinfo ครับทุกเรื่องราวเราให้ความสำคัญ